เนี่ยมีอะไรที่ จะประกาศผลประกอบการบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดู ผลของ ผลประกอบการของ4บริษัทหรือว่า4ธนาคารยักษ์ใหญ่เนาะที่เป็น สายการเงินเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งเนาะ โอเคสัปดาห์หน้าหุ้นเปิดโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ มาดูของตัว JP Morgan เนาะ เปิด ผลประกอบการไตรมาส1เนาะไตรมาส1ปี 2025 เนี่ย กำไรสุทธิอยู่ที่ 14,600 ล้านดอลลาร์นะเพิ่มขึ้นมา 9% จากปีก่อนหน้าหรือว่า year on year เนาะแล้วก็ตัว EPS เนี่ยอยู่ที่ 5.07 ดอลลาร์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 4.63 เนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครลงทุนตัวJP Morgan ไว้บ้างเนาะ รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ อันนี้รายได้รวมในไตรมาส1เนาะอยู่ที่ 46,000 ล้านดอลลาร์เนาะเพิ่มขึ้น 8% จากปีก่อนหน้าหรือว่าเทียบปีต่อปีเนาะ รายได้จากการ ซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ 9.7 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นถึง 21% เลยนะเฉพาะรายได้จากการซื้อขายหุ้นนะ เพิ่มขึ้น 21% และรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจากการซื้อขายหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 48% เนาะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะ กระโดดเลยเพราะว่ามันมีความผันผวนเข้ามาทำให้ มีการซื้อขายเพิ่มขึ้นเนาะ บริษัทจัดการสินทรัพย์พวกนี้หรือว่าดูแลเรื่องของการซื้อขายเนี่ยถ้าเกิดตลาดผันผวนเนี่ยรายได้จะมีสูงขึ้นเนาะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความรู้ไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าปีไหนที่มีความผันผวนเยอะๆเนี่ยรายได้ของบริษัทที่เป็นแบบนี้อย่างธนาคารอย่าง JP Morgan หรือว่า Morgan Stanley อันนี้เนี่ยจะมีรายได้สูงเนาะ แล้วมีการตั้งสำรองหนี้เสียอันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครลงทุนในพวกกลุ่มแบงก์ มักจะต้องจำเป็นจะต้องดู การตั้งสำรองหนี้เสียถ้ามีการตั้งสำรองหนี้เสียเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ย บริษัทจะมีต้นทุนมากขึ้นเนาะอันนี้เนี่ยJP Morgan เพิ่ม ตั้งเพิ่มขึ้นเป็น 3.3 พันล้านนะจากที่ตั้งก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ที่ 1.9 พันล้านนะอันนี้เนี่ยก็ เพื่อที่จะทำให้ธนาคารมีความเสถียรมากขึ้นอย่างในไทยเนี่ย มีกฎหมาย ในการตั้งสำรองหนี้เสียไว้ด้วยเนาะ อันนี้อาจจะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ประมาณ 1% หรือเปล่านะอันนี้ลองดูในแง่กฎหมายก็ได้นะ แล้ว JP Morgan มีการซื้อ หุ้นคืนเนี่ย 7,000 ล้านดอลลาร์เนาะแล้วก็มีการปรับจ่ายเงินปันผลเพิ่มเนี่ยไม่ใช่ว่า ปันผลเพิ่มขึ้น 12% นะแต่เอาเงินมาจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นเนี่ย 12% ในไตรมาสที่ 1เนาะ เจมี่ไดมอนด์ที่เป็น CEO ของ JP Morgan เนี่ยก็แสดงถึงความกังวลถึงว่า เศรษฐกิจความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกเนาะโดยเฉพาะสงครามการค้าอันนี้ก็ชัดเจนเนาะที่ มีภาษีที่เพิ่มขึ้นเนาะทำให้ตลาดผันผวนนะแต่ตลาดผันผวนเมื่อไหร่เนี่ย JP Morgan จะได้รับผลประโยชน์นะจากการซื้อขาย เป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนาะ อันนี้เนี่ยก็ อาจจะทำให้เกิดมี หนี้เสียหรือว่า NPL เกิดขึ้นได้ก็เลยทำให้มีการตั้งสำรองหนี้เสียไว้เนี่ย เพิ่มขึ้นมาจาก 1.9 ขึ้นมาเป็น 3.3 พันล้านดอลลาร์อันนี้เนี่ยก็ ดูแล้วภาพของ JP Morgan ธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลกอันดับหนึ่งของโลกนะที่มีสินทรัพย์เนาะก็ถือว่ายังคงแข็งแกร่งแล้วก็ยังคงแข็งแกร่งต่อไปอีกระยะยาวเลยทีเดียวเนาะอันนี้เนี่ยก็ใครลงทุนอยู่ก็ เก็บไว้ยาวๆเนาะ มาอีกบริษัทหนึ่งก็คือธนาคาร Morgan Stanley เนาะไตรมาสหนึ่งเหมือนกันเนาะ รายได้สุทธิอยู่ที่ 17,700 ล้านดอลลาร์อันนี้ถือว่าสูงสุดเป็น ประวัติการณ์เลยเพิ่มขึ้น 17% นะจากปีก่อนหน้าเนาะกำไรสุทธิอยู่ที่ 43 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 26% เนาะ นะอันนี้เทียบจากyear on year เนาะ เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 26% ถือว่าสูงมากนะ แล้วก็รายได้รวม 17% แล้วก็กำไรต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 29% อยู่ที่ 2.6 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเนี่ย การควบคุมค่าใช้จ่ายทำได้ดีขึ้นเนาะ ตัว expense efficiency ratio เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะก็คืออยู่ที่ 68 เนาะจาก 71 เนาะก็อันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีในภาพของการควบคุมต้นทุนเนาะ เรามาดูกันว่ารายได้ของในส่วนไหนเยอะสุดเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก รายได้ที่ดูแลสินทรัพย์ให้กับตัวกลุ่มสถาบันเนาะอยู่ที่ 9,000 ล้านเพิ่มขึ้นมา 28% เนาะ แล้วในภาพของ Investment Banking เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 8% เนาะ มีการควบรวมกิจการด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ Wealth Management ตัว Wealth Management เนี่ยทำได้ 7.33 พันล้านเพิ่มขึ้นมา 6% ตัว Wealth Management เนี่ยต่อไปเนี่ย Robinhood ก็จะเข้ามาเป็น คู่ต่อสู้และมาแย่งตลาดของกลุ่ม JP Morgan กลุ่ม Morgan Stanley กลุ่มของ BlackRock ด้วยเช่นกันนะอันนี้เนี่ยก็ปีนี้ Robinhood ก็จะเริ่มเข้ามาทำตลาดในภาพของ Wealth Management แล้วด้วยเนาะ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะสุทธิเนี่ย 93,800 ล้านดอลลาร์นะถือว่าเพิ่มขึ้นมาสูงมากนะ โอเคมีการซื้อหุ้นคืนเนี่ย 1,000 ล้านนะครับแล้วก็เงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ 0.925 ดอลลาร์แล้วก็มีกำหนดจะจ่ายวันที่ 15 เดือนพฤษภาคมหรือเดือนหน้าเนาะ โอเคภาพ Morgan Stanley ประมาณนี้ก็ยังคงแข็งแกร่ง รายได้เติบโตถึง 2 หลักปลายๆด้วยก็ประมาณ 17% แล้วก็กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า มีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นเนาะ มาดู Wells Fargo Wells Fargo ไม่แน่ใจว่ามีใครจะ ลงทุนอยู่บ้างเนาะ อาจจะไม่ค่อยมีการพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ Wells Fargo เนี่ยรายได้รวมเนี่ย20 พันล้านหรือว่า 20,000 ล้านนะลดลง 3% เมื่อเทียบกับปีก่อนเนาะ รายได้จากดอกเบี้ย ลดลง 6% นะอยู่ที่ 11,500 ล้านดอลลาร์เนาะอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแอเมื่อเทียบกับ2ตัวก่อนหน้าเนาะ แล้วก็ เนื่องจากไอตัวอัตราดอกเบี้ยลดลงสินเชื่อลดลงแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศเนาะอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่แล้วก็วันทำการก็ลดลงด้วยนะแล้วก็ แต่ยังมีกำไรสุทธิอยู่นะอยู่ที่ 4.9 พันล้านเนาะหรือว่ากำไรอยู่ที่ 1.39 ดอลลาร์ต่อหุ้นเนาะ อัตราไอตัวการดูแลเรื่อง cost เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ 69% เมื่อเทียบกับ Morgan Stanley เนี่ยอยู่ที่ 68% 68 ตัวเลขยิ่งต่ำยิ่งดีนะMorgan Stanley ทำได้ดีกว่า 1% เนาะ รายได้ที่ลดลงส่วนใหญ่ลดลงหมดเลยมียกเว้นตัว Corporate Investment Banking เนี่ยเพิ่มขึ้น 2% นะ แล้วก็ตัว Wealth Management เพิ่มขึ้นมา 4% ดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็น Wealth Management เนี่ย ที่ Robinhood จะเข้ามาทำตลาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่ดีเลยนะ โอเค ภาพรวมก็ คาดการณ์ว่าจะทั้งปีเนี่ยปี 2025 Wells Fargo คาดการณ์อยู่ที่เพิ่มขึ้นรายได้เนาะ อยู่ที่ 1-3% ถือว่าเติบโตน้อยมากเนาะ ไม่ค่อยดีเลยนะ มาดูในภาพของ BlackRock กันเนาะ BlackRock เนี่ยรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านดอลลาร์นะเพิ่มขึ้น 12% อันนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับปีต่อปีเนาะปีที่แล้วเนาะแล้วก็รายได้จากเทคโนโลยีในส่วนที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูด้วยว่ามันคือเทคโนโลยีอะไรเนาะ เติบโตขึ้นมา 12% year on year เนาะอันนี้ได้รับแรงหนุนมาจากการเข้าซื้อกิจการด้วยเนาะ ไอตัวเทคโนโลยีเนี่ยคำว่ารายได้ของเทคโนโลยีของ BlackRock เนี่ยมันคือเป็นแพลตฟอร์มในการจัดการ พอร์ตลงทุนของลูกค้าเนาะอันนี้เนี่ยเป็นพอร์ตลงทุนที่ลูกค้าอย่างเช่นกลุ่มองค์กร กลุ่มบริษัทจัดการกองทุนธนาคารและประกันภัย แล้วก็หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาใช้ ตัวแพลตฟอร์มอันนี้ในการดูแลสินทรัพย์ของตัวเองเนาะแล้วก็ BlackRock จะได้ค่าใช้ รายได้จากการมาเป็น subscription จาก การเข้ามาใช้ตัวแพลตฟอร์มอันนี้เนาะ ตัวแพลตฟอร์มนี้มีหน้าที่ทำอะไรตัว risk management portfolio analytics เนาะก็คือมีการวิเคราะห์พอร์ตการลงทุนของลูกค้านะแล้วก็มีการเรื่องของการส่งคำสั่งเรื่องของการจัดการคำสั่งซื้อขายหลักทรัพย์ หรือว่าซื้อขายตัวสินทรัพย์เนาะ แล้วก็ดูแลสินทรัพย์ในหลาย ๆ ประเภท ดังนั้นเนี่ย BlackRock เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มี ภาพของสินทรัพย์ที่ดูแลเนี่ยอยู่ถึง เท่าไหร่เดี๋ยวประมาณ 10 ล้านล้านดอลลาร์มั้งประมาณเดี๋ยวหน้าถัดไปจะมี กำไรต่อหุ้นเนี่ย ลดลง 8%เนาะอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ แต่ยังเติบโตอยู่นะมีกำไรอยู่แต่ว่าลดลง 8% year on year เนาะ แต่ว่า adjust แล้วเนี่ย อันเนี้ยผมยังไม่ชัวร์นะว่า adjust กับไม่ adjust เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะก็คืออยู่ที่ 11.30 ดอลลาร์นะเพิ่มขึ้นมา 15% year on year นะ ภาพรวมก็ถือว่า ยังทำได้ดี กระแสเงินสดที่กระแสเงินที่ไหลเข้ามาให้ BlackRock ในการจัดการเนี่ย ไหลเข้ามาในไตรมาสที่1เนี่ยถึง 84,000 ล้านดอลลาร์เนาะแล้วเข้ามาที่ iShares ETF เนี่ย ถึง 100,000 กว่าล้านดอลลาร์เนาะ เนี่ย 107,000 ล้านดอลลาร์เนาะแล้วก็ในส่วนของ private อยู่ที่ 7.1 เนาะแล้วก็ในส่วนของที่เป็น Digital Asset ก็คือกองทุนที่เป็นกองทุน Bitcoin เนี่ยไหลเข้ามา 3.4 พันล้านเนาะ แต่ว่ามีเงินไหลออกอยู่ 37 พันล้านนะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Index ที่เป็นสถาบันการเงินเนี่ย มีการ ขายสินทรัพย์ออกจากเอาสินทรัพย์ออกจากการให้ BlackRock ในการจัดการเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยสินทรัพย์ในการจัดการของ BlackRock เนี่ยอยู่ที่ 1.58 ล้านล้านดอลลาร์เนาะเพิ่มขึ้นมา 11% year on year เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า BlackRock ยังคงเติบโตได้อย่างค่อนข้างจะแข็งแกร่งเนาะรวมถึงสินทรัพย์ที่ เข้าไปบริหารจัดการด้วยเนาะ แล้วสิ่งที่เรา ทราบกันมาคืออเมริกาเนี่ยต้องการที่จะไปยึดเอาคลองปานามาเข้ามาบริหารจัดการเองเนี่ย และ BlackRock ก็เป็นแขนขาให้กับรัฐบาลอเมริกาด้วยคือ การเข้าไปซื้อ ต่อจากบริษัทจีนก็คือฮาจิสัน โฮลดิ้งนะครับที่เป็นบริษัททางด้านฮ่องกงเนาะ แต่ดีลนี้เนี่ยยังไม่สำเร็จนะ ยังมีการ พูดคุยเจรจากันอยู่นะเพราะว่า ทางการจีนเนี่ยออกมา เขาเรียกว่ามาขวางนะฮะอันนี้เนี่ยก็ เห็นอย่างได้ชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นอเมริกามองจีนก็ตามจีนก็มองอเมริกาเหมือนกันเนาะก็คือภาพของแต่ละคนเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยต้องการไปยึดในภาพของจุดยุทธศาสตร์ของโลกนะ BlackRock เป็นหนึ่งในเครื่องไม้เครื่องมือของอเมริกาเช่นกันเนาะดังนั้นเนี่ย เราคงต้องไปติดตามกันดูว่า BlackRock จะสามารถซื้อ ท่าเรือทั้งสองท่าเรือเนี่ยของ ที่ควบคุมคลองปานามาอยู่เนี่ยสามารถซื้อได้หรือเปล่าแต่ในมุมมองผมเนี่ย อันนี้ในมุมมองผมในมุมมองส่วนตัวนะ คิดว่าน่าจะสามารถซื้อได้เนื่องจากอเมริกาอยู่ใกล้กว่าเนาะแล้วก็การจะเอากำลังทหารหรือว่าเอาการที่ จีนจะเอากำลังทหารไปที่คลองปานามาเนี่ยค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะกว่าจะผ่านไปได้ก็ต้องผ่านเกาะกวมก่อนที่มีฐานทัพอเมริกาอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะอันนั้นก็ผมคิดว่า น่าจะ ได้แหละแต่ว่าอาจจะต้องมี การซื้อในราคาที่สูงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการต่อรองเนาะ แนวโน้มธุรกิจเนี่ย Larry Fink ที่เป็น CEO เนี่ยก็บอกว่า เน้นการขยายฐานในกลุ่มลูกค้าที่เป็น ETF แล้วก็ private market นะแล้วก็ในส่วนของตัว subscription ที่ให้ลูกค้าเข้ามาบริหารจัดการ สินทรัพย์ของตัวเองผ่านตัว เทคโนโลยีที่ใช้ในการแพลตฟอร์มที่ใช้ในการบริหารจัดการกองทุนหรือว่าตัวสินทรัพย์เนาะ แล้วก็ถึงแม้ว่า ตลาดจะผันผวนนะแต่ความต้องการในการใช้บริการของ BlackRock เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นเนาะในการ โดยเฉพาะกลุ่มที่ ลูกค้าเนี่ยเขาต้องการบริหารจัดการความเสี่ยงและก็ความเชื่อมั่นในระยะยาวเนาะอันนี้เนี่ยก็ CEO BlackRock ก็ยังคงมั่นใจเนาะแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดใครสนใจลงทุนใน BlackRock เนี่ยผมว่าก็ดูจังหวะนะแล้วก็สามารถลงทุนได้ในระยะยาวเพราะว่า ยังคงเป็นผู้กุมสินทรัพย์ในการบริหารจัดการถึง 11.58 พันล้านล้านดอลลาร์เนาะถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มากเนาะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะประมาณนั้น โอเค ทำงานหาเงินเติมพอร์ตครับ โอเค รอตั้งแต่11โมงต้องขออภัยจริงๆนะ เตรียมไม่ทันนะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับภาพที่ผมเอามาฝากในภาพของ4กลุ่มที่เป็นธนาคารแล้วก็บริษัทจัดการสินทรัพย์ ที่ ประกาศออกมาเนาะ ในสัปดาห์หน้ามีบริษัทไหนบ้างที่ส่วนใหญ่เนี่ยที่นักลงทุนในกลุ่มเราหรือว่ามีหลายๆกลุ่มเนี่ยที่นักลงทุนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงทุนกันเยอะๆนะในสัปดาห์หน้ามี ในส่วนของ Goldman Sachs นะวันจันทร์นะวันจันทร์เนี่ยเปิดขึ้นมาก็ Goldman Sachs ก่อนเปิดตลาดเนาะก่อนเปิดตลาดเนี่ย จะมี Goldman Sachs ประกาศผลประกอบการออกมาตัวย่อ GS เนาะ แล้วก็วันอังคารเนี่ย จะเป็น J&J นะแล้วก็มี Bank of America Citi แล้วก็ Ericsson เนาะแล้วก็ในภาพของUnited Airlines เนาะ United Airlines แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งจะเป็นบริษัทเป็นโบรกเกอร์นะIBKR นะส่วนใหญ่มีหลายคนถามผมเหมือนกันนะ IBKR เนี่ย มีหลายท่านที่ถามหุ้นตัวนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของวันพุธเนี่ยจะมี ASML นะครับแล้วก็ Abbott นะครับแล้วก็ PGR นะก็คือ Progressive เนาะ PGR แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งจะเป็นธนาคารนะครับ USB เนาะ แล้วในส่วนของตัววันพฤหัสนะพฤหัสจะมีตัวใหญ่เลยก็คือตัว TSMC Amex นะ American Express นะแล้วก็ UNH เนาะ แล้วก็ DR Horton เนาะ DHI นะแล้วก็ Infosys อันนี้เนี่ยเป็นบริษัทอินเดียที่ไปจดทะเบียนในอเมริกาเนาะ แล้วก็ตัว HBAN เนาะวันพฤหัสตอนก่อนเปิดตลาดและหลังปิดตลาดเนี่ยก็จะเป็น ตาของ Netflix แล้วนะ Netflix แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามา